2 ปีเห็นผลผลิตปลูกง่ายดูแลง่าย นะครับ แล้วก็ได้กินตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาดูมะม่วงที่สุดาฟาร์มปลูกนะครับ2 ปีได้กินผลผลิตนะครับ แล้วก็ได้กินตลอดทั้งปีด้วยนะครับคือมะม่วง3ฤดูนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ดกมากนะครับต้นก็เตี้ยดูแลก็ง่าย นะครับ มะม่วง3ฤดู ค่อนข้างจะเปรี้ยวอมหวานนะครับแต่ก็ราคาดี นะครับแล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูแล้วก็มาชมนะครับมะม่วงของสุดาฟาร์มนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นมะม่วง แก้วขมิ้นนะครับซึ่งผมได้ เอามาปลูก ริม สระนะครับพี่น้อง ก็เป็นสระของสุดาฟาร์ม2 ปีนะครับให้ผลผลิตจริงๆนะครับพี่น้อง ต้นก็เตี้ยนะครับ แล้ว ลักษณะ ของมะม่วง3ฤดูนี่แหละครับคือให้ผลผลิต สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว ลูกเขาสุกก็จะมียอดแตกตามมาอีกนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นผลอยู่ในต้นนี้ตลอด เกือบทั้งปี นะครับพี่น้องครับ2 ปีจริงๆนะครับพี่น้องดูต้นนะครับ ลักษณะต้นนะครับ เล็กกว่าท่อนขานิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ดูผลผลิตของเขานะครับ นี่แหละครับ ให้ผลผลิตดกมาก เป็นมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น หากว่าพี่น้อง เห็นมะม่วงดกลักษณะนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะครับ ดูแลก็ง่าย นะครับให้ผลผลิตก็เยอะ จึงนำเสนอให้พี่น้องได้ดู นะครับเพราะว่าสุดาฟาร์มได้ปลูกไว้ รอบๆสระนะครับ แล้วก็เห็นผลผลิต2 ปีเห็นผลผลิตชัดเจนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำสปริงเกอร์นะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ดูที่โคนต้น ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่ามะม่วงที่เราปลูก ให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ได้กินตลอดทั้งปีนะครับ คือมะม่วง พันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ ซึ่งผมได้เอาพันธุ์มาจาก ช่องจอมนะครับ แล้วก็เอามาปลูก เดี๋ยวต่อไปก็ต้องขยายเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นต้นจากเมล็ดนะครับ เราไม่ได้ตอนไม่ได้อะไรนะครับ ต้นนี้ นะครับ เราเอามาปลูกสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็แปลกนะ อันนี้ผมปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ กิ่งนี้ให้ผลผลิต ทั้งกิ่งเลยนะครับ ดกมาก แต่กิ่งอื่นๆยังไม่เห็นผลผลิตนะครับ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ โน้มมาฝั่งนี้จะเห็นผลผลิต นี่แหละครับพี่น้อง ก็พี่น้องมีที่มีทางก็ปลูกได้นะครับ เอาไว้ทานเอง ง่ายๆนะครับมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้น นะครับ ดกจริงๆนะครับ ต้องเอาไม้ค้ำเลยนะครับ พี่น้องครับ ไม่ต้องผสมเกสรไม่ต้องปล่อยไว้ธรรมชาติลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็ได้ผลผลิตกินนะครับ ก็เป็นมะม่วงที่สุดาฟาร์มได้ปลูกนะครับ รอบสระน้ำ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ